ข้างนอกอากาศเย็นมาก โอ้ยชื่นใจ จาก 40 องศาบ้านเรา โรงแรมคืนแรกของเรานะคะ ใกล้กับสนามบินมากแค่ 15 นาที โอ้อยู่ห้องริมเลยอะ นี่คือห้องคืนแรกของเรา ห้องกว้างมาก เตียงใหญ่ พื้นที่ใช้สอยเยอะจริง นี่คือห้องน้ำ โอ้ยดูดีเด้อ มีครบทุกอย่าง สวัสดีเช้านี้ที่เมืองจีนนะคะ ตอนนี้ประมาณ 6 โมงกว่า เดี๋ยวเราจะเริ่มการท่องเที่ยววันนี้ นี่คือสภาพห้องนอน เมื่อคืนนอนหลับสบายมาก แต่เมื่อคืนเรามาถึงตีสอง ตีหนึ่ง ได้นอนเกือบตีสอง พักผ่อนน้อย นี่ลายอาหารเช้าของเรา ห้องอาหารของเราอยู่ชั้น9อาหารเช้ามื้อแรกเป็นไงบ้างคะ สีหน้าบอกว่า โรงแรมของเรามีมินิมาร์ทอยู่ตรงข้ามด้วย ขนมน่ากินมากเลยอ่ะ จะบอกว่าขนมพวกนี้อร่อยมาก หยิบอันไหนก็หาผิดหวังยากอ่ะ
มาแล้วกันนะครับเพราะวันกลับมาเราก็ยังมีเวลาเยอะ ที่จะพอไปเที่ยว
เรามาชม น้ำตกที่สร้างด้วยคน แต่ไม่มีน้ำจ้า เป็นทริปที่แบบเปิดตัวมาก็ ไม่ใช่วันสดใสของเรา นี่มีน้ำเท่านี้เลยค่ะ เราสามารถเดินมุดลอด น้ำตกจำลองนี้ได้ แล้วก็ไปออกอีกทางหนึ่ง นี่นะคะ บรรยากาศใต้น้ำตก เขาทำเป็นจุดพักผ่อนสวนสาธารณะที่แบบดีมากเลยอะ แต่ช่วงนี้น้ำน้อยเนาะ จุด แวะเข้าห้องน้ำนะคะ โอ้ยชอบผลไม้บ้านเขาจัง น่ากินเนาะ นี่บรรยากาศ ย่านเมืองเก่า นี่นะคะ เรามาแวะร้านขายยาแล้วเราก็ได้แล้ว นี่คือผลงานของเรา ที่เราไม่อยากเปลืองเงิน นี่คือถังออกซิเจนเท่าไหร่นะ 38 เอ้ย 26 หยวน แล้วก็ยา 38 หยวน ราคาถูกกว่าหลายเท่ามาก โอเค มีชุดคลุมให้เข้า 18 หยวนเองถูกมาก อันนี้บรรยากาศตลาดโบราณต้าลี่นะคะ ตลาดจะเคียงข้างกับลำธารขนาดกว้างนะคะ ไกด์จะนัดเราว่าต้องเจอที่ประตูไหนอีกทีหนึ่ง มีเวลาเดินชั่วโมงกว่าผลไม้ของเขาน่ากินมากเลยอ่ะ นี่บรรยากาศดีมากทุกคน นี่ผลิตภัณฑ์จากกุหลาบจะบอกว่าอร่อยมาก หอมนมหนึบหนับ นี่คือหยกนะคะ 30 หยวน 150 บาท นี่ดูลาย นี่คือวิวด้านบนของเมืองโบราณต้าลี่นะคะ ราคาถูกมาก เนี่ย เบอร์รี่ 2 กล่อง 10 หยวน อันนี้ครึ่งโล 10 หยวน ผลไม้ถูก
กษัตริย์ของท่าออกบวช20 กว่าที่24 คนออกบวช7 คน
มื้อเย็นของเรานะคะวันนี้ ที่เมืองต้าลี่ นี่คือห้องพักคืนที่2ของเรา ห้องแคบกว่าหน่อย แต่มีความลักชูของบรรยากาศเนาะแล้วตัวโรงแรม และนี่คือห้องน้ำแบบซีทรูนะคะข้าวของเครื่องใช้มีอะไรบ้าง นี่คืออะไรอะแล้วก็อ่างล้างหน้า <laughs> อยู่หลังประตู นี่คือผลไม้ที่เราซื้อมาจากตลาดโบราณนะคะ อันนี้คล้ายๆบ๊วย อร่อย หากินยากนะ บอกว่าช่วงนี้เป็นฤดูมันเลย ต้องซื้อ อันนี้เราได้มา 500 กรัมประมาณ 10 หยวนหรือ 50 บาท ข้างในจะเป็นแบบนี้ มีความเปรี้ยวๆหน่อย ฉ่ำๆ แล้วก็เบอร์รี่สด ที่นั่นเขาจะปลูกเบอร์รี่เอง สดมากแล้วก็ถูกด้วย หวานเจี๊ยบ กรอบลึบ แวะเข้าห้องน้ำกันอีกรอบนะคะ ก่อนไป หุบเขาเสือกระโจน ห้องน้ำที่นี่เยอะแล้วก็ค่อนข้างสะอาดนะคะ ดีกว่าที่วันก่อน วันนี้ทัวร์มาลงเยอะมาก ต่อคิวซื้อบัตรก็นาน นี่เดี๋ยวเราลงบันไดเลื่อนกัน นี่นะคะ จุดลงบันไดเลื่อนอยู่ตรงนี้ หรือเราจะไม่เสียตังค์ก็ได้ แล้วก็มาชมวิวด้านนี้กัน ลงบันไดเลื่อนจุดที่3มันรุนแรงมากอ่ะ นี้ราคาตั๋วไปกลับนะคะ เดี๋ยวเราจะ กลับกันแล้ว เก็บตั๋วไว้ให้ดีนะคะ เพราะเราต้องใช้ตอนขากลับด้วย เมนูที่ไกด์ไทยเตรียมไว้ให้เรานะคะ กันเลี่ยนกันเลี่ยน เพราะอาหารจีนทุกมื้อ ขอทำใจก่อนเข้าห้องน้ำ อันนี้เป็นแบบพิสดารสำหรับเรา ซื้อตั๋วนะคะ ก็จะ เข้าตรงนี้ แล้วก็นั่งรถของวัดขึ้นไป นี่นะคะ ทางเดิน หรือเราจะเสียตังค์ แก้ปัญหาก็ได้ เรามาต่อกันที่เมืองโบราณแชงกรีล่ากันนะคะ นี่เวลา 5:30 แต่แดดเปรี้ยง นี่นะคะวัดต้องเดิน 200 ขั้นไปหมุนกระเนี่ยกระดิ่งใหญ่ๆเนี่ยประมาณ 30 คนถึงจะหมุนได้ ส่วนด้านขวาเราจะเป็นเมืองเก่านะคะ เดินขึ้นบันไดกันต่อนะคะ ไม่ไหวอย่าฝืนนะ อากาศมันบางเบา แล้วเราก็มาถึงแล้วนะคะ 200 ขั้น ไม่เหนื่อยเท่าไหร่นะ โอเคไหว นี่คือบรรยากาศเมืองโบราณนะคะแชงกรีล่า เวลายามเย็นเนาะตอนนี้ประมาณ6โมงเย็นแต่แดดแบบ อือหือ เนื้อจามารีของเรา 12 หยวน ประมาณ 60 บาท ก็โอเคนะ เนื้อจามารีแท้ๆนะคะ ก็หม่าล่าไง อร่อย เฮทีในราคา 15 หยวน ได้น้ำ2ขวดแล้วก็ที่นอนดีอ่ะ แล้วก็เตียงใหญ่ดูมีมุมระเบียงดูดี อันนี้ก็คือไกด์แนะนำให้เราเปิดหน้าต่างนะคะ เพราะว่าที่นี่อากาศเบาบางจะต้องให้มีการถ่ายเทบ้าง เดี๋ยวเราเปิดหน้าต่างกันหน่อย นี่นะคะหน้าต่างเราจะเปิดแง้มไว้แค่นี้ โอ้เขาจะมีล็อก มันจะเปิดกว้างกว่านี้ไม่ได้ โอ้ย อากาศเบาบางจริงพูดแค่นี้ก็เหนื่อยแล้วอะ สำหรับทุกโรงแรมที่เราไปมานะคะปลั๊กไฟที่ไทยเอามาแบบไหนใช้ได้หมดเลย แบบนี้ก็ใช้ได้ จริงเราไม่ต้องเอา Universal มาก็ได้เนาะ เหมือนโรงแรม4ดาวแบบ ครอบคลุมอะใช้ได้หมด นี่นะคะที่นี่มีอ่างอาบน้ำด้วยแต่ไกด์บอกว่าที่แชงกรีล่าห้ามอาบน้ำเกิน3นาที เพราะอาจจะแบบส่งผลกระทบกับร่างกายเนาะ ก็ไม่รู้ว่ามีอ่างไว้ทำไมถ้าให้อาบไม่เกิน3นาที จบค่ะ ข้าวของเครื่องใช้ ครบนะ คืนนี้ออกซิเจนก็ต้องอยู่ข้างกายนะคะ ถ้ามีอาการหืดหอบปวดหัวใดๆก็แล้วแต่ที่ผิดปกติ สูดมันเข้าไปค่ะทุกคน นี่ก็มีอาการปวดหัวแล้วก็พอพูดเยอะๆแล้วหายใจไม่ทันอ่ะ มีอาการเลยอะ บรรยากาศที่พักยามเช้า เห็นหิมะ นี่นะคะ ผลไม้ถูกมาก กล่องละ10หยวน 2กล่อง15หยวน หยิบเสื้อกันฝนได้เลย ข้อดีของ TN Group นะคะ ก็จะได้นั่งจุด VIP เดี๋ยวเรานั่งรถกอล์ฟลงไปนะคะ ตอนนี้ไกด์ไปซื้อตั๋วให้อยู่ อันนี้ก็จะเป็นจุดถ่ายรูปจุดที่2ที่เรานั่งรถกอล์ฟมานะคะ บรรยากาศก็คล้ายๆ แต่เราว่าสวยน้อยกว่าจุดแรกอะ เดี๋ยวเราจะขึ้นบัสกลับกันแล้วนะคะ อันนี้จุดรอรถบัสเราก็จะมี ของกิน ห้องพักคืนที่เท่าไหร่ของเราแล้วเนี่ย ที่ลี่เจียงนะคะ อยู่ในเมืองคึกคักนี่ก็คือหน้าตาห้องน้ำของเรา ข้าวของเครื่องใช้ มีไดร์เป่าผมนะคะ โรงแรมทุกที่ที่จีนมีไดร์เป่าผมหมดเลย มีเวลาเกือบ4ทุ่มแล้ว แต่ของกินยัง เปิดเพียบเลย ทำเลดีมากโรงแรมนี้ นี่คือบรรยากาศป๊อปมาร์ท เอ้ยไม่ใช่ป๊อปมาร์ท <laughs> วอลมาร์ท ใดๆคือ ขายปืนฉีดน้ำยังกะเล่นสงกรานต์นะเนาะ เอ้ยของเยอะ ของน่าช็อป เนี่ยเสื้อกันยูวงยูวีอยากได้อะ
บอกว่าขนมของเมืองจีนอ่ะอร่อยหลายเมนูนะอย่าพลาดนะที่จะหิ้วกลับ
นี่นะคะช่วงนี้หน้าหนาวของเมืองจีนเขาจะเปิดฮีเตอร์ตอนกลางคืนเนาะ แต่ถ้า เราร้อนเขาแนะนำให้เราเปิดหน้าต่างค่ะ ปลอดภัยเลยมั้ง ไม่มียุงหรอกมั้ง
นี่คือมื้อเช้าที่ไกด์เราเตรียมไว้ให้ เช้านี้กับเมืองโบราณลี่เจียงที่เราต้องตากฝนกัน ส่วนใครอยากช้อปปิ้งนะคะ ก็เดินลงไปข้างล่างเนาะจะมีเสื้อผ้าสินค้าแฟชั่นอยู่ อันนี้เป็นพื้นตั้งแต่สมัยโบราณนะคะ หินเจ็ดสี นี่ตอนนี้ฝนตกคนก็ยังเยอะอยู่เนาะ พี่ไกด์บอกเราว่า เมืองโบราณลี่เจียงเนี่ยมันค่อนข้างจะใหญ่ ดังนั้นเนี่ยเราไม่ควรจะเข้าซอยเดินตรงอย่างเดียวเลย แล้วก็ไปเจอกันที่จุดนัดพบ ดังนั้นเราก็เดินตรงอย่างเดียวเลย ร้านค้าช่วงนี้ยังไม่ค่อยเปิดเรามาประมาณ 10 โมง เช้า นี่ก็ร้านค้าบรรยากาศจะประมาณนี้นะคะ เราจะลองเดินไปดูไหม 300 เมตร คืออะไรก็ไม่รู้เหมือนกัน เดี๋ยวเราเดินไปสระมังกรดำนะคะ จาก เมืองโบราณลี่เจียงประมาณ 800 เมตร
กุ้ยว่ากุ้ยครับ
เดินตามไกด์ไปค่ะ
เดี๋ยวจะกุ้ย เดี๋ยวจะเป็นที่สวน และนอกจากเป็นสระมังกรแล้วเป็นสวนอะไรครับเรียกว่า สวนพักร้อนใช่ไหมครับของไอ้ขุนนางตระกูลมู่ใช่ครับ ตอนนี้เขาเปิดเป็นที่ท่องเที่ยว
จะมีแยกสองทางนะคะ เดินข้างบนแล้วก็ข้างล่าง เดี๋ยวเราลองเดินดูข้างบนกัน ว่าเราจะเห็นวิวยังไง แต่เขาบอกว่าก็บรรจบกันนะคะที่ปลายทาง อาหารมื้อเที่ยงของเรานะคะ ใกล้ๆตลาดโบราณลี่เจียงนี่แหละ มาดูเมนูวันนี้เราจะได้กินอะไร และเมนูอาหารไทยของเราน้ำพริกกะปิ เป็นซาลาเปาที่ดูน่ากินมากเลยอะ เป็นมันโถที่จืดจังเลย เมนูมีแต่ภาษาจีน และนี่ห้องพักคืนสุดท้ายที่คุนหมิงนะคะ Longway Hotel ใกล้สตรีทฟู้ด นี่คือหน้าตาห้องน้ำ อันนี้ก็โรงแรม4 ดาวเหมือนกัน เริ่มต้น 1,000 บาท ดูราคาเมื่อกี้ทำเลถือว่าดีเพราะว่าติดเมืองเนาะ บางโรงแรมที่จีนจะมีผ้าเช็ดหน้าอนามัยให้ ดีอะ นี่นะคะ ออกจากโรงแรมประตูด้านหลังเนาะ ด้านหลัง reception แล้วเราก็ไปทางนู้นจะมี night market อยู่ มีบรรยากาศ night market น่ากินจัง นี่คือขนมถังแตกกุหลาบเวอร์ชันจีน
5分钟就是100多块。
ราคาน่าจะ8หยวน 40 บาท
104块。
ราคาไม้ละหยวน นี่กินหน้าร้านกันไปเลยจ้า อันนี้เบคอนใช่ปะพริก หม่าล่า เงียบ
หมูสามชั้นอร่อยว่ะ
ชิมครบทุกไม้เลยนี่ 4ไม้ 10หยวนนะคะ
这个，这个。
ในห้องของเรา นี่เป็นบรรยากาศยามเช้านะคะ นี่ตรงนี้เป็นทางออกที่เราไป night market เมื่อคืนนะคะ แล้วก็สไตล์โรงแรมของที่จีน ช่วงนี้มันเป็นหน้าหนาวเนาะ เขาจะให้เราเปิดหน้าต่างแบบนี้ ซึ่งโรงแรมเนี้ยดีสุดเท่าที่เราเคยเจอมา เพราะว่า เขาเปิดหน้าต่างไว้ให้ใช่ไหมคะ แล้วก็มีมุ้งลวด ในขณะที่โรงแรมอื่นอ่ะ ให้เราเปิดแต่ไม่มีมุ้งลวด นะ แต่อันเนี้ยก็คือดี โรงแรมลองเวนะคะ ราคาเริ่มต้น 1,000 บาท มาอยู่กันได้สำหรับคนที่จะมาเที่ยวเอง มีรถกอล์ฟบริการด้วยนะคะ
สุดท้ายก็มีรถสุดท้ายก็ตายนี่แหละตายเพราะในปีนี้
เที่ยวละ 10 หยวน แต่ใครไม่เดินก็ เอ้ย แต่ใครไม่ใช้รถก็เดินได้ประมาณ 300-400 ขึ้นเนิน
เพราะฉะนั้นในสามก๊กเนี่ย
เดินอึบเดียวก็ถึงแล้ว อากาศดีมาก ดาบใหญ่เท่าความสูงเราเลยอะ ถือได้ยังไงเนี่ย มีบริการแต่งตัวด้วย ซูสีไทเฮากับฮ่องเต้ ฮิตกันนักใช่ไหม ไปดูซิ ทำไมดูไม่ตรงปกเลยอ่ะ